นอนไม่หลับ จิตสับสนวุ่นวาย ร่างกายเสื่อมโทรม ครูรัฐ เกษียณแบบแพทย์สี่เปลี่ยนความคิดได้ชีวิตใหม่ การที่เรานอนไม่หลับทำให้ร่างกายเสื่อมโทรม ระบบการเผาผลาญก็พังเร็วขึ้น ริ้วรอยก็จะมาได้ง่าย แก่เร็วขึ้น โรคเรื้อรังก็ถามหา เบาหวานก็ตามมา จิตก็สับสนวุ่นวาย ห้า เทคนิค เปลี่ยนชีวิตด้วยการนอน เทคนิคแรก ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ออกกำลังกายเดินกลางแสงแดดอ่อนๆ ก่อน เก้าโมงเช้า หรือหลังจาก สี่โมงเย็น ประมาณสัก สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง จะทำให้เราได้รับวิตามินดีจากแสงแดด ซึ่งช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าไปบำรุงกระดูก ทำให้กระดูกของเราแข็งแรงขึ้น และในช่วงตอนกลางคืน ร่างกายก็จะได้หลั่งสารเมลาโทนินออกมา ซึ่งทำให้เรานอนหลับได้ดีขึ้น เทคนิคที่สอง เน้นกินอาหารที่มีทริปโตเฟนสูง อย่างเช่น ไข่ เนื้อสัตว์ ถั่วเปลือกแข็ง ชาเขียว และดาร์กช็อกโกแลต อาหารเหล่านี้ นอกจากจะทำให้นอนหลับได้ดีแล้ว ยังช่วยให้ระบบการเผาผลาญทำงานได้ดีขึ้น เทคนิคที่สาม เตรียมตัวในวันพรุ่งนี้เพื่อไม่ให้เรากังวลในตอนนอน อย่างเช่น การเตรียมเสื้อผ้าที่จะใส่ไปทำงานในวันรุ่งขึ้น เทคนิคที่สี่ การเตรียมตัวนอน อย่างเช่น อาบน้ำอุ่นก่อนนอน เพื่อให้ร่างกายได้รับการผ่อนคลาย ปิดเครื่องเสียงทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นมือถือ ทีวี และปรับอุณหภูมิห้องให้พอเหมาะ ไม่ร้อนจนเกินไป ไม่หนาวจนเกินไป เทคนิคที่ห้า นั่งสมาธิก่อนนอน เพื่อผ่อนคลายจิต ผ่อนคลายความคิด เพราะในตอนกลางวัน สมองจะรับคลื่นความถี่มาจากภายนอกเยอะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเรื่องลบๆร้ายๆ จนทำให้จิตใจของเราสับสนและวุ่นวาย ถ้าเราฝึกสมาธิในตอนกลางคืน ปรับจิตของเราให้นิ่ง สงบ และเยือกเย็นลง จะทำให้เรานอนหลับได้ดีขึ้น ยิ่งถ้าเราปรับทั้งกายและจิต จะทำให้เรานอนหลับได้สนิท นอนหลับได้ดีขึ้น ถ้าใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ และคอมเมนต์ได้นะคะ